โอเคครับผมก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนท่านด้วยนะอยู่ผมเอทีโคเวอร์ซึ่งวันนี้ผมก็จะมาสอนทำนะผมปืนของ Kurum￼i นะครับผมในเด็ดอะไรนะซึ่งเป็นตัวอวยของผมนั่นเองนะในเหล่าอนิเมะทั้งหลายนะตัวนี้ผมให้เป็น number one นะฮะ Kurum￼i นี่เราบอกว่า โคตรตึงนะครับพูดตรงนะก็เป็นแบบว่า นะครับ นั่นแหละทุกคนน่าจะรู้อยู่แล้วนะโอเคนะผมว่าวิธีการทำปืนของ Kurum￼i นะเดี๋ยวผมจะมารีวิว skill ก่อนนะเดี๋ยวจะมารีวิว skill ก่อนนะครับผมนะ skill ของปืน Kurum￼i มีทั้งหมด3 skill นั่นเองนะผมนะ skill Z นะผม นี่ skill Z เป็นประมาณนี้เลยนะครับผม skill X ครับผมเป็นการหยุดเวลานะครับผมซึ่ง skill นี้นะผมเวลาจะหยุดทั้ง map เลยนะถ้าเราสมมติถ้าเรากดเนี่ยคนในเซิร์ฟรวมเนี่ยคือแบบว่าหยุดแบบว่าเดินหยุดเดินเลยนะ เนี่ย นี่นะ คือ มันจะหยุดเดินฮะ เป็นการแบบว่าหยุดเวลาไว้นะฮะ เหมือนในเรื่องเลยนะ ต่อไป skill C ครับผม เป็นการระบึ้มนะฮะนี่ ประมาณนี้ครับผม สำหรับ skill ของ Kurum￼i นั่นเองนะครับผม วิธีการทำดาบ Kurum￼i เนี่ยอย่างแรกเลยนะครับผมเฮ้ยลืมบอกไปมันยิงได้นะนี่ครับมันยิงได้เนี่ย นี่คือ skill คลิกนะก็เป็นการยิงไปข้างหน้าอย่างนี้นะ อย่างแรกเลยวิธีการทำ Kurum￼i อย่างแรกเลยนะให้ทุกคนนะผม มาตีต้านะตัวมอนต้าตีไปครับผม ตีไปปุ๊บจนกว่ามันจะ drop ในส่วนของ ต้าแฮก็คือหัวต้านั่นเองนะผมได้ทุกคนนะผม เอาต้าแฮเนี่ยมาเสกบอสนะครับผม เสกบอสตรงนี้นะครับผม แล้วพอทุกคนตีต้าแฮปุ๊บ หนึ่ง ตีต้าแฮปุ๊บ พอทุกคนตีบอสต้าตัวนี้แล้วนะที่ใช้หัวต้าเสกนะ จนกว่าจะ drop ในส่วนของ หัวต้าอีกอันหนึ่งนะผมนะ อาจจะงงนะเพราะว่า มันมีหลายต้าเกินนะอาจจะงงก็คือตีบอสเนี่ยจนกว่าจะ drop หัวต้าอีกอันหนึ่งนะชื่อมันจะแบบว่า มันเขียนว่า VER นะครับผมนะ ตีไปปุ๊บนะพอทุกคนตีนี่เก็บใส่กระเป๋าก่อนเลยนะตีใส่กระเป๋าปุ๊บนะทุกคนมาขึ้นมาด้านบนนี้นะแล้วก็กดปืน Kurum￼i ครับกดไป นะกดไปจนกว่าจะได้ปืนของ Kurum￼i แต่ไม่ใช่มันกดปืน Kurum￼i แต่ว่าไม่ใช่ปืนของ Kurum￼i นะอาจจะงงหน่อยกดมานะกดไปเรื่อยๆครับจนกว่าจะ drop ในส่วนของ หัวใต้อีกอันหนึ่งที่มันเขียนว่า HUM นะครับผมนะให้ทุกคนหา2อย่างนี้ครับผม2อย่างนี้ ไอ VER กับHUM ครับผมได้เอา2อย่างนี้ผมมาเสกบอส Kurum￼i นั่นเองนะครับผมนะ แต่เป็นความจริงมันไม่ใช่บอส Kurum￼i หรอกหรือเปล่าเดี๋ยวจะลองเสกดูนะ มันก็บอสต้าเหมือนเดิมนะฮะแต่ว่ามันจะเขียนว่า โอ้ไม่ต้านะฮะ หนึ่ง อ่ะให้ทุกคนนะตีบอสโอไมต้าจนกว่าจะ drop ปืนของคุรุมินะครับผมประมาณนี้วิธีการทำปืนของคุรุมินั่นเองนะครับผม ถ้างงก็กลับไปดูคลิปแบบว่า <laughs> กลับไปแบบว่าย้อนคลิปดูได้แล้วบางช็อตผมอาจจะพูดงงไปหน่อยนะโอเคนะผมนะ คลิปประมาณนี้ครับต่อไปก็คำใบ้ Easter egg อัปเดตนี้ คำใบ้ Easter egg อัปเดตนี้ก็คือ สีน้ำตาลนั่นเองนะครับผมนะโอเค วันนี้ผมคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย